นี่คือแปลงเกษตรนะครับที่นครชัยศรีนะครับเป็นแปลงของผักคะน้าฮ่องกงนะครับ ก่อนที่เราจะมาได้แก้ไขของชาวสวนนี้เขามีปัญหาทั้งเรื่องใบกรอบ นะฮะ เพราะว่าพืช รากมีปัญหาต้นคะน้ามีปัญหาที่รากเราได้มาแก้ไขตั้งแต่ต้นที่มีใบ กรอบทั้งหมดจน ระยะนี้ พืชเริ่มมีปรับสภาพใบเป็นเขียว เกือบทั้งหมดแล้ว ในระยะเวลา 8 วันคือ 2 ครั้งฉีด 2 ครั้งนะครับครั้งละ 4 วัน จะสังเกตได้ว่าต้น จะสมบูรณ์ขึ้น แทงยอดอ่อน แทงใบใหม่แล้วก็ใบเหลืองกรอบทั้งหลายที่เห็นทั้งหมดก็ค่อยๆหายไป นะฮะเพราะว่า รากเขาได้ทำงานสามารถกินปุ๋ยได้ดีขึ้น ก็จากนี้ไปก็คงจะ สามารถบำรุงให้ต้นคะน้าได้ดีขึ้นจากที่เขา ผลผลิตเป็นศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็สามารถ เพิ่มผลผลิตให้เขาได้ขึ้นมา 7-80% นะฮะ ภายในไม่เกิน 10 วัน นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ครับผมจะให้ชม แต่ละร่องแต่ละร่อง เป็นการเปรียบเทียบดูแล้วก็สิ่งที่ได้ในการเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจากน้ำนะฮะ น้ำนี้ได้จากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่ง จะทำให้ เราใช้ไปในการบำรุงด้านล่างในต้น คะน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ โดยใช้ เรือ รดน้ำผักนะครับ
จากที่เรามาผักมันเหลืองหมดเลยทุกแปลงเลย
ทุกแปลงครับใช่ แต่ตอนนี้เนี่ยผักทุกต้น แตกยอด ชูก้าน ใบเขียว สามารถสังเคราะห์แสง ได้ดีขึ้นสามารถกินปุ๋ยได้ดีขึ้นจากปัญหาของเขาหลักๆคือ รากไม่ทำงาน ต้นคะน้าไม่กินปุ๋ยคือใส่ปุ๋ยลงไปเท่าไหร่เขาก็ไม่กิน นะฮะทำให้เกิดความเสียหายแต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถได้พลิกฟื้นกลับมาใหม่นะฮะจาก ของเก่าที่คือเสีย หายเกือบทั้งหมดนะฮะแต่ตอนนี้นะพลิกฟื้นกลับมาภายใน10 วัน ซึ่งเจ้าของก็ค่อนข้าง พอใจมาก นะครับแล้วก็ ทุกอย่างที่ทำมาได้หมด ก็มีเพียงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โคโค่เอนไซม์แล้วก็ JB Nano นะครับในการบำรุง ต้นคะน้าในแปลงนี้นะครับ
จุลินทรีย์ซันสมาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ
ครับ
จะพูดเลยซันสมา
ซันสมายครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
จากเจ้าของเนี่ยจากที่ว่าหมดหวังนะฮะก็มาแบบมียกมือถือยกมือไหว้เราเลยขอบคุณเรามากเลยที่เราไปแก้ปัญหาให้เขา
ถูก เจ้าของคือพี่นุนะฮะได้ขอบคุณมากที่เรามาด้วย ฟื้นฟูสวนแปลงผักของเขานะฮะจากเก่าที่เขามีปัญหาคือเป็นศูนย์ ต้องตัดทิ้งนะฮะเพราะว่าแต่ตอนนี้เนี่ยได้ฟื้นฟูกลับมาทั้งใหม่ได้ทั้งหมด ซึ่งผลที่ตอบสนองออกมาค่อนข้างได้ดีมากใบจะชุ่มชื้นมากนะฮะแล้วก็ใบกรอบทั้งหลายเนี่ยก็จะได้ผลัดใบออกไปนะฮะเขาก็จะแตกยอดใหม่ ต้นจะสมบูรณ์จะชูก้าน แล้วก็เรื่องรากก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะฮะเขาก็จะกลับมาสามารถ ดูดซึมเรื่องปุ๋ยได้เหมือนเดิม
มัน สำหรับพวกเราตอนนี้ถ้าแปลงผักที่ไหนมีปัญหาเนี่ยตอนนี้เราก็แก้ปัญหาให้เขาหลายที่แล้วผมอีกหน่อยเนี่ยผมจะพาท่านไปชมหลายๆสวน
คือตอนนี้เนี่ยผมได้ ไปรักษาเกี่ยวกับแปลงผักนะฮะทางด้านไซน้อยทางด้านสายสองด้านบางแค เป็นแปลงสาธิตที่ค่อนข้างได้หลายแปลงแล้ว ถ้ามีโอกาส ในคราวหน้า ท่านก็คงได้อาจเจอผมซึ่งจะได้ไปแก้ไขในแปลงผักของท่าน ทุกๆแปลงที่ท่าน มีปัญหาให้ผมไปแก้ไขครับ ที่ถาม
อย่างแปลงผักเราก็บอกว่าแปลงผักที่ เราอย่าบอกว่าเราตอนนี้เราแก้ไขปัญหาเรื่องแปลงผักให้หลาย ๆ ที่เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมแต่ละแปลงแต่ละแปลงถ้ามีโอกาสต่อไปเราพาท่านไปชมแปลงผักทั่วไปที่เราไปแก้ปัญหาให้แล้ว
ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้แก้ปัญหาในแปลงผักหลาย ๆ ที่นะครับ ซึ่งโอกาสหน้าในครั้งต่อไปเนี่ยผมก็อาจจะพาท่านไปชมในแปลงผักหลาย ๆ แปลงที่ผมไปได้ ไปรักษาหรือแก้ไข นะครับ ในคราวต่อไป
เราดูแลพืชผักผลไม้เนี่ยเราดูแลโดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเราไม่ต้องใช้ตัว สารวัชพืชทั้งหลายเราใช้อะไรที่มันเป็น เหมือนชีวภาพเข้าไปช่วยท่าน
ครับ บริษัทของเรานะครับก็ดูแลพืชผักผลไม้นะครับทั้งหลายโดยใช้เป็นด้านชีวภาพนะครับโดยไม่ใช้สารเคมีนะฮะโดยมีผลิตภัณฑ์หลายๆตัวซึ่งปัญหาก็เกิดจากหลายๆอย่าง เราสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีนะฮะซึ่งกระทบต่อร่างกายเป็นโทษนะครับ
ก็เสร็จอาจจะดึงต้นผักชีขึ้นมาให้เขาดูสักต้นหนึ่งตอนนี้ผักชีต้นงามๆต้นงามๆหน่อยข้างใน โอ้แต่ที่เรามาเนี่ยผักชีก็เหมือนกันเหลืองหมดไปหมดเลยฮะตอนนี้ผักชีสวยนี่ ใบเขียวตั้งช่อตั้งใบตั้งก้านอะไรก็ว่า
นี่แหละครับผักชี ซึ่งก่อนที่เราจะได้ทำการบำรุงรักษา เขาก็ต้นเล็กนะฮะแล้วก็ใบเหลืองกรอบนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผักชีที่เขาแซมจากขึ้นภายในต้นคะน้าเนี่ยก็สวยสมบูรณ์ขึ้นมาซึ่ง ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันแล้วฮอร์โมนของเราสังเคราะห์แสงของเราเนี่ยไม่มีผลกระทบ ทางด้านพืชผล หรือด้าน ผัก ทั้งหลายนะฮะเป็นพืชต่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ สามารถใช้ได้โดยที่ อีกหน่อยเราจะขจัดสารเคมีทั้งหมดนะครับผม อะไรอีก แต่จริงๆก็เอาพี่นุ้อีกทีก็ได้นะ แกไม่อยู่นะเย็น จะเห็นชัดดีกว่า
หนึ่งหยดเท่ากัน
ใส่ไปเต็มหลอดเลยก็ได้มั้งพี่รุธ
สองไม่เดี๋ยว
มันจะได้เยอะหน่อย
น้อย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 
สองหยดพอ
สองหยดสองหยด เดี๋ยวเอาตัวนี้กัน
อืมเหมือนลูกแก้วเลย
เราใส่ลงไป ในจำนวนน้ำจำนวนที่เท่ากัน ไม่ต้องแตะที่จะ มาจิ้มฟัน
พี่เอามาจิ้มฟันอันใหม่ให้หน่อยมีปะ
มาจิ้มฟัน นี่ไงเดี๋ยวจะดูนะฮะดูการแพร่กระจายนี่คือของยี่ห้อชื่อดังเปิด
นี่ของยี่ห้อชื่อดังนะฮะคือสารจับใบ นี่เรา
ที่เป็นขายบริษัทขายตรงในท้องตลาด
ไม่ได้ขวดใหญ่มา
อันนี้ของเรา
นี่ของเรา ดูการกระจายสิครับ นะฮะความแตกต่างเห็นไหมฮะดูนะฮะดูนะฮะ
อืม
การจับใบการแตกตัว
ของเราไปเร็วเลย
ของเราไปเร็วกว่า
ไปเร็วแล้วมันสวนทางหมดเลยนะฮะ
ถูกครับ จะสวนแรงโน้มถ่วงของโลกจะแตกไปในทุกทิศทุกทางสามารถเข้าปากใบได้ทันที
นี่ของเราจะหมดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะแต่ของเขายังมีอยู่
ยังมีอยู่
ใช่ครับ
เครื่องนี้เก็บเสียงได้ป่ะเอ
เก็บได้
เนี่ยฮะ ดูสิครับเห็นไหมฮะดูการแตกกระจายนะฮะนี่ยี่ห้อชื่อดังในท้องตลาดขายตรงนะครับดังที่สุดในเมืองไทยนะฮะ อันนี้คือบริษัทของเรานะฮะความแตกต่าง
ในน้ำอัตราส่วนเดียวกัน
พี่พูดหมายว่าบริษัทของเรากับบริษัทของเขา
พี่รุต
ครับอันนี้เป็นของบริษัท
ชี้เลยฮะ
อันนี้เป็นของบริษัทขายตรง ยี่ห้อดังในเมืองไทยอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะฮะที่มีขายในท้องตลาดนั่นแหละครับ ที่เขาคุยว่าของเขาดีมากเลยนะครับ อันนี้คือของเรานะครับ ในอัตราที่เท่ากันดูฮะดูความแตกต่างสิฮะดูการซึมเข้าสู่ใบ ถ้าเราใช้สารเคมี ใช้ยาฆ่าแมลง ใช้ปุ๋ยน้ำหรือใช้อะไรแล้วแต่ฮอร์โมนอะไรก็ตาม ถ้าผสมกับ ตัวเนี้ยของเราอะนะครับ มันก็จะทำให้เนี่ย ใบไม้หรือต้นไม้เนี่ยได้รับสารอาหารเต็มที่นะครับ ในขณะที่ยี่ห้อชื่อดังยังไม่ไปไหนเลยนะครับทั้งนั้นเวลาฝนตกหรือฝนชะออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้ ไม่สามารถ เกาะที่ใบได้ แต่ขณะที่ตัวนี้เนี่ยฮะซึมเกาะอยู่ที่ใบทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือผลดีในการที่ทำให้ท่านไม่ต้องสูญเสียในการใช้พวก อาหารเสริมสำหรับพืช ฮอร์โมน ยาฆ่าแมลงหรือยากำจัดวัชพืชต่างๆ ตัวนี้จะเป็นอะไรที่คุ้มค่าเงินท่านมากนะ
โอเค
ครับ
เทส
อันนี้
นี่คือทำอะไรฮะ
เอามือก่อน นี่คือจะเทียบกันว่า จะเทียบ อย่างเช่นฝนตกครับ ของเขาก็จับใบได้เหมือนกัน นะครับเขาก็จับใบได้เหมือนกันแต่ไม่มากเท่าที่ควร
จะเห็นไหมฮะเนี่ยตรงที่สารจับใบอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
จะมีเป็นคราบของน้ำยาจับใบอยู่ตรงนั้นถูกไหมครับ แล้วก็ น้ำเนี่ยก็จะกิ้งตรงในส่วนที่ไม่จับใบนะครับ
ครับ เมื่อเทียบกับของเรา พี่จับไปนะ
วิธีของเราดูสิครับ น้ำมันไม่ได้กิ้งเลยเห็นไหมฮะความแตกต่างเนี่ยมันกินหน้าใบเยอะมากเห็นไหมฮะน้ำไม่กิ้งไปแสดงว่าถ้าเราใส่สารเคมีใส่ยาฆ่าแมลงหรือใส่อะไรไว้ก็ตามเนี่ยฮอร์โมนอะไรก็ตามเนี่ยถ้าว่าสิ่งต่างๆเนี่ย มันก็ถูกยึดจับอยู่ตรงนี้
การชะล้างก็จะน้อยกว่า
มันไม่ถูกชะล้างไป
ถูกครับ
เพราะว่ามันแผ่กระจายได้กว้างกว่าครับ
อืม
รถใช้ผลิตภัณฑ์ของพี่รุธบ้าง
อันนี้เป็นตัวใช้ สารจับใบ JB Nano นะฮะ
โอเค
ตัวนี้นะฮะซึ่งมันสามารถเนี่ย ใส่อะไรใส่น้ำหรือใส่สาร ฮอร์โมน ยาฆ่าแมลงยาปราบวัชพืช อาหารทางใบถ้าใส่ตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำให้อาหาร ของเราเนี่ย คูณ16เท่านะครับคูณ16เท่า
เปรียบเทียบ
ในขณะที่ของ เป็นของยี่ห้อชั้นนำในเมืองไทยยี่ห้อบริษัทขายตรงชั้นนำเมืองไทยเนี่ย เต็มที่ก็ไม่เกิน5เท่านะครับของเราถึง16เท่าดูสิฮะหยอดเนี่ยอัตราที่เท่ากันของเรากระจายไปหมดแล้วนะครับ
พี่รุธเทียบเทียบเลยเทียบ
เทียบเลยนะครับ
พี่รุธอธิบายมือพี่รุธนะครับ
ไอ้นี่เห็นไหมฮะน้ำเนี่ย มันจะซึมเข้าไปอยู่ในใบเลย นะครับอันนี้ใบบอนนะฮะปกติน้ำมันต้องกลิ้งบนใบบอนนะครับนี่มันไม่กลิ้งแล้วนะครับ นี่แสดงว่าเนี่ยสารอาหารที่ใส่ไปมันไปจับไว้เรียบร้อยแล้วดูขนาดยี่ห้ออื่นนะฮะ มันเหมือนมีน้ำมันนะฮะเห็นไหมฮะไปเคลือบอยู่ในใบมันถูกไหมครับเนี่ยฮะมีน้ำกลิ้งอยู่นะฮะ นะดูนะฮะของเขาแต่ของเรานี่พื้นที่ที่มันใหญ่กว่านี่ทำให้สารอาหารมันได้เยอะกว่านะครับ มันไม่มีร่องรอยของการกลิ้งอีกเลยใช่ไหมเห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้แห้งนะครับเดี๋ยวจะเห็น ให้แห้งแล้วเดี๋ยวจะเห็น
321ครับ
หลังจากล้างด้วยน้ำแล้วนะฮะแล้วเป่าให้แห้งนะฮะทำให้แห้งเนี่ยจะเห็นสภาพไหมครับว่านวลใบมันไม่ได้เสียเลยนะครับสภาพนวลใบไม่เสีย ในขณะยี่ห้อชั้นนำในเมืองไทยนะฮะเป่าให้แห้งเนี่ยดูฮะสภาพนวลใบเนี่ยเสียหมดแล้วฮะ นี่คือปัญหาของการใช้สารจับใบทั่วไปที่อยู่ในท้องตลาดนะครับแต่ของเราเนี่ยไม่ทำให้นวลใบเสียซึ่งความแตกต่างกันนวลใบนี่หมายความว่าการคายน้ำ การได้รับออกซิเจนการได้รับ การสังเคราะห์แสงการได้รับสารอาหารเนี่ย มันไม่เสียนี่ฮะมันจะไม่เสียไปเลยถ้าเราใช้สารจับใบตัวนี้ในขณะที่ใช้สารจับใบตัวนี้มันจะได้ไม่นวลใบเสียนวลใบการคายน้ำก็ไม่ปกติเพราะมีไขมันไปเคลือบมันเอาไว้นะครับการสังเคราะห์แสงของใบพืชก็ไม่ปกตินะครับเนี่ยฮะดูสิครับเราล้างน้ำแล้วเป่าให้แห้งเนี่ยกลายเป็นคราบไปหมดเลยและอย่างนี้เนี่ยพืชจะสังเคราะห์แสงได้ยังไงนะครับ